สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยจะมาแชร์ข่าวหลักทรัพย์บัวหลวง เปลี่ยนค่าธรรมเนียมในการฝากหรือถอนสำหรับการซื้อขายหุ้นในแต่ละวันนะครับ โดยมีข้อกำหนดว่าในการซื้อขายหุ้นน้อยกว่า สามพัน บาท จะคิดค่าบริการที่ ห้าสิบ บาทต่อครั้งนะครับ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกปุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โดยที่หลักทรัพย์บัวหลวงประกาศแจ้งว่ามีการเปลี่ยนแปลงการทำรายการฝากและถอนเงินหลักประกันสำหรับบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ บัญชีซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และบัญชีอื่นของบริษัท โดยกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการทำรายการเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามพัน บาทต่อครั้งสำหรับการทำรายการที่จำนวนเงินน้อยกว่าที่บริษัทกำหนดจะมีค่าอัตราค่าธรรมเนียมดำเนินการในการทำรายการครั้งละ ห้าสิบ บาท โดยจะทำการหักจากยอดเงินฝากหรือถอนหลักประกันในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ต่อไปนี้ก็แสดงว่าถ้าเราฝากเงินเข้าต่ำกว่า หรือว่าถอนเงินต่ำกว่า สามพัน บาท เราต้องเสียค่าธรรมเนียมครั้งละ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ กรณีการทำการฝากเงินผ่าน โดยการทำรายการผ่านช่องทาง Mobile Banking Internet Banking เอ ที เอ็ม หรือว่าเคาน์เตอร์ผ่านธนาคารสามแห่งคือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ และก็ธนาคารกสิกรไทย หากท่านทำรายการน้อยกว่าจำนวนเงินขั้นต่ำที่กำหนดคือ สามพัน บาท จะถูกปฏิเสธการทำรายการทันทีณช่องทางที่ใช้บริการที่กำหนดนี้นั่นเองนะครับ กรณีที่ท่านทำรายการฝากเงินผ่าน บริการแจ้งหักเงินบัญชีอัตโนมัติ อี เอ ที เอส เพื่อทำการซื้อขายหุ้นหรืออนุพันธ์อัตโนมัติอำนวยความสะดวกรวดเร็ว พร้อมโอนเงินเข้าบัญชี ซื้อขายอนุพันธ์กับหลักทรัพย์บัวหลวงผ่านเว็บไซต์ บัวหลวง เซตเตดสตรีมมิ่ง เทรดมาสเตอร์ ง่ายๆด้วยตนเอง ระบบจะดำเนินการกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำตามที่กำหนดโดยการหักค่าบริการ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง ถ้าหากต่ำกว่า สามพัน นั่นเองนะครับสำหรับนี่ก็เป็นข่าวที่ปุ้ยนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ